สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีธนู ทุกท่านเลย อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูนะ อีกไม่กี่วันก็กลางเดือนมกราคมแล้วเร็วมากๆเลยนะคะ อีกไม่กี่วันนะคะทุกคน <laughs> อีกไม่กี่วันก็เข้ากลางเดือนมกราคม ขอพลังงานชาวราศีธนูอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Five of Cups นี่คือ energy ของคุณ อารมณ์ความรู้สึก ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวล ใจเย็นๆนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยคือความสำเร็จ คือความสุข ความฝัน คือความหวัง ไม่คาดหวัง ปล่อยอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเองให้เป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ว่าจะรอนานแค่ไหน ไม่ว่าจะท้ออย่างไร ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ เพราะคุณรู้ว่า อุปสรรคมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว คุณรู้ว่าคุณไม่สามารถที่จะควบคุมสิ่งแวดล้อมภายนอกได้ นอกจากตัวเอง ถ้ารู้สึกว่าเหนื่อย รู้สึกท้อ รู้สึกล้า ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ไหว ก็ร้องไห้ออกมานะคะ ร้องร้องร้อง จนกระทั่งมีความสุขสบายใจสุขสบายกาย คุณจะหายไป ทุกอย่างมันจะหายไป เพราะว่าคุณรู้ว่าความพยายามของคุณ คุณกำลังได้สิ่งที่คุณรอคอย ความพยายามของคุณ ประสบการณ์ของคุณกำลังสร้างความสำเร็จให้กับคุณ ความสำเร็จในชีวิตในทุกๆด้าน อย่างที่คุณต้องการ จงมีความหวัง ไม่คาดหวัง และโฟกัสกับปัจจุบันนะ ชาวราศีธนู ขอพลังงานชาวราศีธนู Five of Swords เกิดขึ้น การคุย การเจรจา การปรึกษาหารือ การตัดสินใจ Two of Swords เชื่อว่า คุณรู้ว่า คุณต้องการอะไร ความชัดเจนในตัวตนของคุณสำคัญมาก เมื่อคุณรู้ว่าความชัดเจนของตัวคุณเองต้องไปในทางนี้ คุณทำแล้วมีความสุข คุณทำแล้วโล่งเบาสบาย จงทำสิ่งนั้น อะไรทำให้คุณทุกข์ อะไรทำให้คุณเสียใจ ออกมาจากสิ่งนั้น มีสติมีสมาธิกับตัวคุณเองเสมอ เชื่อใน intuition ของคุณ ความวุ่นวาย ความเหนื่อยล้า ความท้อ มันเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวที่เข้ามาหาเรา แต่ความสุขอยู่ในข้างในของเราเท่านั้นที่มันอยู่กับคุณแบบยั่งยืน และอยู่กับคุณได้ทุกวันตลอดเวลา จงมีความสุขให้กับตัวเอง เพราะว่าคุณกำลังใช้ความสุขใช้ emotional ของตัวเอง ใช้ intuition ของตัวคุณเอง ในการที่จะขับเคลื่อนพลังงานของตัวเองใช้ชีวิตในทุกๆวัน มั่นใจในสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจ ค่อยๆตัดสินใจ ค่อยๆคิด ค่อยๆทบทวน กับสิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้น หรือกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ เวลานี้ The Hierophant ความมุ่งหวังและตั้งใจของคุณกำลังที่จะประสบความสำเร็จ นี่คือสิ่งที่คุณ ต้องการนะคะ ความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงาน ความสำเร็จในชีวิตในทุกๆด้านที่คุณรอคอยและต้องการ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณมุ่งหวัง สิ่งที่คุณเป็น คุณเป็นแสงสว่างให้กับตัวเอง คุณเป็นจิตวิญญาณที่สวยงาม ชาวราศีธนู คุณมีความเป็นผู้นำ คุณมี passion คุณมีพลังใจ เพราะฉะนั้นนี่คือ energy ของคุณ แม้ว่า คุณจะเจอปัญหาอะไรในชีวิตของคุณก็ตาม แต่คุณกำลังสะท้อนความเป็นตัวตนของคุณในอนาคต ผลลัพธ์ของการกระทำในวันนี้คือผลลัพธ์ในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณต้องลุกขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างชีวิตให้เกิดประสบความสำเร็จด้วยสองมือของตัวคุณเอง คุณเป็น พรสวรรค์ในตัวเอง คุณเป็นพรแสวงในตัวเอง คุณสามารถทำอะไรก็ได้อย่างที่คุณต้องการ แค่คุณปรับเปลี่ยน energy ของตัวคุณเอง แค่คุณออกไป ออกมาจากสิ่งลบๆ สิ่งที่กวนใจของคุณ และเชื่อในความดีของคุณ เชื่อในสิ่งที่คุณกำลังทำกำลังสร้างอยู่ตอนนี้ แล้วก็ความดีทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังปกป้องคุณ คุ้มครองคุณ แล้วก็ส่งแรงปรารถนาให้คุณประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในชีวิต มีแต่เส้นทางดีๆของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอให้คุณใช้แรงดึงดูดของตัวเองให้ได้เจอเส้นทางดีๆนะคะ ในความสำเร็จในชีวิตดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เชื่อว่าคุณกำลังได้ปรับเปลี่ยนคุณวุฒิวัยวุฒิในเรื่องของหน้าที่การงาน งานใหม่ หรือว่าการเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น King of Cups เชื่อใน intuition ของคุณที่คุณจะเป็น เชื่อในข้างในของคุณที่กำลังบอกคุณว่าคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป คุณกำลังจะเปลี่ยน เพราะว่าสิ่งที่คุณรู้สึกถึง ฉันไม่ใช่สิ่งนี้ ฉันไม่อยากได้สิ่งนี้ ฉันอยากมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ฉันต้องการ เพราะคุณกำลังตามหาความฝันอยู่ ความฝันของคุณที่คุณอยากที่จะประสบความสำเร็จ ปลดหนี้ปลดสิน มีบ้าน มีรถ มีทุกอย่างอย่างที่อยากเดินไปสู่เส้นทางแห่งแสงสว่างในชีวิต ปลุกตัวเองให้ตื่นขึ้นมานะคะ จากความจริง แล้วก็ลงมือทำในสิ่งที่คุณต้องการที่จะค้นหาตัวตนของตัวคุณเองให้ประสบความสำเร็จ สวยงามมาก บอกเลยค่ะว่า ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ The Hermit ไม่มีอะไรที่คุณไม่สามารถ คุณสามารถที่จะค้นหาหรือว่าตามหาความฝันของคุณได้ตลอดเวลา สิ่งที่คุณเสาะแสวงหา สิ่งที่คุณมุ่งหวัง จะเกิดขึ้นจริง เพราะคุณเสาะแสวงหา บอกเลยค่ะว่าสิ่งที่คุณทำมาอย่างหนักหน่วงมากๆ หรือว่าสิ่งที่คุณกำลังค้นหากำลังเกิดความสำเร็จเกิดขึ้น คุณกำลังค้นหาอะไรคุณจะได้สิ่งนั้น คุณเสาะแสวงหาอะไรคุณจะได้สิ่งนั้น The Hermit ความสันโดษ ความเป็นคนที่ introvert independence หรือ การไขว่คว้าหาความรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างค่ะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ เพราะคุณรู้ว่า วันนี้คุณไม่ต้องการอะไร คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณรู้ว่าคุณจะต้องตัดอะไรออกไป คุณรู้ว่าคุณจะต้องเข้าโหมดอะไรของตัวเองเพื่อที่จะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ความรู้ บางทีความวุ่นวายของชีวิต ความคิดเยอะคิดมากความวุ่นวายอารมณ์ความรู้สึกทำให้เราเบื่อหน่อยน้อยใจ เบื่อกับชีวิตตัวเอง แต่คุณสามารถที่จะออกไปจากสิ่งนั้น แล้วก็ตามหาความสุขความสงบในตัวตนของคุณ เพื่อค้นหาพรสวรรค์ที่คุณมี และพรแสวงที่คุณมี ความรู้สิ่งที่คุณเสาะแสวงหากำลังจะเกิดขึ้นกำลังต่อยอดไปสู่ความสำเร็จในชีวิตการงานที่เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่ง ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าคุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไรและไปอย่างไร อะไรกำลังจะเกิดขึ้น Two of Pentacles คุณดึงดูดสิ่งที่คุณรอคอยและมุ่งหวังเข้ามา คุณสามารถที่จะ control ได้ จง control ตัวเอง จงนิ่งๆกับตัวเองในการตัดสินใจแล้วก็การวางแผนแล้วก็การวิเคราะห์ แล้วคุณจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา คุณจะเห็นช่องทางแล้วก็ปัญหานั้นๆ ที่คุณ คือถ้า คุณเห็น ปัญหานั้นเกิดขึ้นแล้ว คุณนิ่ง คุณใจเย็นกับมัน คุณจะเห็นการแก้ปัญหา คุณจะเห็นคำตอบในปัญหานั้น คุณจะเห็นสิ่งที่คุณอยากที่จะทำ อยากที่จะแก้ไขมัน อันนั้นไปในทิศทางในสิ่งใหม่ๆในชีวิตค่ะ King of Wands เพราะนี่คือ King of Wands ไฟ ราชาไม้เท้าแห่งไฟ ความเป็นผู้นำ ความสามารถแสงสว่างในตัวตนของคุณเอง เรียกได้ว่าไฟแห่งความฉลาดเก่งความรู้ความสามารถจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ จะทำให้หน้าที่การงานของคุณตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต เรียกได้ว่ายิ่งขยันยิ่งทะเยอทะยานก็ยิ่งประสบความสำเร็จ เพราะว่าเป็นช่วงในกอบโกย คุณอาจจะเป็นช่วงกอบโกยความสำเร็จในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นในตอนนี้วันนี้ก็ได้ หรือว่ากำลังที่จะได้ คือเป็นจุดเปลี่ยนไฟในการทำงานของคุณให้ผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จ หรือว่ากำลังถ้าคุณค้นหาอะไรของตัวเองเจอ รับรองว่าสิ่งนั้นจะทำให้คุณรู้สึกยิ่งทำก็ยิ่งมีความสุข ยิ่งทำก็ยิ่งมีพลังและทำให้คุณประสบความสำเร็จมากๆเลยในธุรกิจการงานการเติบโตของคุณ และเรียกได้ว่า King of Wands คือ ความรู้ความสามารถความขยัน แล้วก็ความตั้งใจการ มุ่งมั่นจริงจังกับสิ่งที่ทำ เช่น คุณอาจจะเป็นคนที่ มีความกระตือรือร้นในการทำงาน มีความเป็นผู้นำอยู่แล้วใช่ไหมคะ ราศีธนูธาตุไฟ เพราะนั้นนี่คือ energy ตัวตนของคุณ คุณเก่ง คุณมีความสามารถทำงานเต็มที่ บ้างานมากเลยนะคะ เพราะว่าอยากที่ประสบความสำเร็จ คือเป็นคนที่มีไฟ มีพลัง มีความเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นนั่นแหละคือสิ่งที่จะทำให้คุณได้ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต ได้ ให้มีอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณขยับขยายไปสู่ความสำเร็จในธุรกิจการงานที่กำลังจะเกิดขึ้น King of Wands อย่ายอมแพ้เชื่อว่าคุณมี passion ที่อยากที่จะให้ชีวิตเกิดความสำเร็จได้อย่างมากมาย Nine of Swords ไม่มีอะไรที่ต้อง เชื่อว่าอะไรบางอย่างคุณอาจจะคิดเยอะ คิดมากเกินไปหรือว่าวิตกไปก่อน ก่อนที่มันจะเกิดขึ้น แต่เชื่อว่าความสามารถของคุณจัดการได้แน่นอนกับสิ่งที่คุณกำลังเจอ ใจเย็นๆค่ะ Ace of Wands Passion ความกังวลความคิดมากทำให้เราไม่กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าตัดสินใจอะไรใหม่ๆเนาะ เพราะฉะนั้นอนุญาตให้ความรู้สึกของคุณ เดินตาม passion ของคุณ Ace of Wands คือ passion เดินตาม passion เดินตามความฝันของคุณ สิ่งใดที่ทำให้คุณมี passion สิ่งใดที่ทำให้คุณมีความสุข เดินตามสิ่งนั้น แล้วคุณจะค้นหาคำตอบบางอย่างในชีวิตของตัวคุณเองเจอ แล้วคุณกำลังจะประสบความสำเร็จ คุณจะก้าวข้ามผ่านสิ่งนั้นไปได้อย่างมีความสุข แล้วก็ ชัยชนะกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ Ace of Swords เห็นไหมคะ นี่คือ 11 11 นะ Ace of Wands แล้วก็ Ace of Swords เกิดขึ้น ชัยชนะความสำเร็จ เพราะคุณเอาชนะตัวเองได้ คุณก็จะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้เหมือนกัน ชาวราศีธนู การตัดสินใจเด็ดขาด ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นอยู่ที่คุณตัดสินใจ เพราะว่าคุณมุ่งมั่นคุณเชื่อมั่นในตัวคุณเองมากๆเลย Three of Wands อย่ายอมแพ้ จงมีพลังให้กับตัวเอง ดึงไฟ ดึงพลังของตัวเองขึ้นมา แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ นี่คือ 9 ถ้วย การเงินที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาในกระเป๋าคุณเห็นไหมคะ หีบเงินหีบทองมีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงินความอุดมสมบูรณ์ความสุข เพราะคุณรู้ว่าคุณจะต้องตัดสินใจยังไง คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไร และคุณไม่ยอมแพ้ ไม่ได้เล่นๆกับชีวิต คุณกำลังโยกย้ายไปสู่การเงินที่ มีเข้ามาในกระเป๋าหลายช่องทางมากขึ้น มีความสำเร็จในชัยชนะที่คุณต้องการ อยากลงทุนอยากเติบโตคุณสามารถทำได้จัดการได้ และ Big Happy Change การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นที่คุณเพราะว่าคุณกำลังตัดสินใจ มองไปเห็นพอดีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ